ถา สันติทสันตา ปาราทังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง
ท้าวสหัมบดีพรหม
เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมมา นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัน ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราช สุธรรมา อันรู้จี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด
ขอ
นิมนต์เจ้าค่ะ
หลวงพ่อจะได้น้อมนำเอาธรรมะ อันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องผู้เข้าถึงความไพบูลย์ในธรรม มาบรรยายประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายสืบไป ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า สหิภิกขเวธัมเมหิสมนาคโตภิกขุ นะจิรัสเสวะ มะมัตตัง เวปุลลังปาปุนาติธัมเมสุ ใจความว่าดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสารประกอบด้วยคุณธรรม6ประการย่อมถึงความไพบูลย์อันยิ่งใหญ่ในธรรมต่อการไม่นานเลย คุณธรรม6ประการนั้นคือ 1. อาโลกะพหุโลมากด้วยแสงสว่าง 2. โยคะพหุโลมากด้วยความเพียร 3. เวทพหุโลมากด้วยปีติปราโมทย์ 4. อสันตุถิพหุโลมากด้วยความไม่พอไม่หยุด 5. อนิกขิตตทุโร ไม่ทอดทุระในกุศลธรรม 6. อุตรินจัปปตาเรติพยายามก้าวหน้าต่อไปไม่ถอยหลัง อธิบายหนึ่งคำว่ามากโดยแสงสว่างหมายความว่ามีญาณมากมีความรู้มากมีปัญญามาก จำแนกเป็น3ประการคือ 1. ปริยัติญาณปัญญาคือความรู้ซึ่งเกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียน 2. ปริยัติญาณ ปัญญาคือความรู้ซึ่งเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ 3. ปฏิเวทญาณ ปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งวิสุทธิเจ็ด ปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดตามลำดับญาณ16จนได้บรรลุ มรรคผลนิพพานสำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ผู้ประกอบไปด้วยญาณทั้งสามนี้ชื่อว่าอาโลกะพหุโลแปลว่าผู้มากด้วยแสงสว่างคือปัญญา 2. โยคะพหุโล มากด้วยความเพียรทั้งทางโลกและทางธรรม ความเพียรทางโลกคือเพียรพยายามให้การงานที่เราประกอบนั้น สำเร็จ รุ่ล่วงไปด้วยดี ส่วนความเพียรในทางธรรมนั้นจำแนกออกเป็น4ประการคือ 1. เพียรระวังบาปไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจ ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา เช่นเวลาเดินจงกรมภาวนาว่า ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นต้น สติกับจิตไม่เผลอจากเท้าขวาเท้าซ้ายแม้เวลานั่งสติกับจิตก็ให้อยู่กับท้องพองท้องยุบเป็นต้น โดยภาวนาว่าพุทโธพุทโธหรือพองหนอยุบหนอนั่งหนอสุขหนออย่างไรอย่างหนึ่ง ไม่เผลอจากรูปจากนามชื่อว่าได้ปัจจุบันธรรมขณะนั้นบาปคือความโลภความโกรธความหลงจะไม่เกิดขึ้นได้เลย เพราะว่าบาปคือความชั่วนั้นจะเกิดได้ ต้องอาศัยอารมณ์ทั้งอดีตทั้งอารมณ์อนาคต ดังนั้นสมเด็จพระจอมธรรมจึงตรัสสอนไว้ว่าอตีตังนานวาคมัยยะนปฏิกังเขอนาคตัง ยะทตีนัมปหีนันตัง อัปปตัญจะอนาคตัง ปัจจุปันนังจโยธัมมังตัตถะตัตถะนิปัสสติ ซึ่งแปลความว่าท่านทั้งหลายอย่านึกถึงอารมณ์ ที่ล่วงไปแล้ว อย่ามุ่งหวังอารมณ์อนาคตคือที่ยังไม่มาถึง เพราะว่าสิ่งใดที่เป็นอดีตสิ่งนั้นก็ล่วงเลยไปแล้วสิ่งใดที่เป็นอนาคตสิ่งนั้นก็ยังมาไม่ถึง ผู้ใดได้ปัจจุบันธรรมผู้นั้นจึงจะสามารถ เห็นแจ้งในที่นั้นๆได้ดังนี้ความเพียรที่เกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติธรรมอย่างนี้เรียกว่าเพียรระวังบาปไม่เกิดขึ้นในขันธสันดานของตน สองเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วให้เสื่อมไป ด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเช่นเวลาเดินจงกรมเวลานั่งภาวนาอยู่นั้น สติกับจิตจับอยู่ที่ปัจจุบันธรรมเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์ขณะนั้นกิเลสต่างๆจะสงบระงับดับไป โดยตทังคปหานคือละกิเลสได้ด้วยองค์ของพระกรรมฐานและสงบระงับไปด้วยวิคัมพนปหานคือละกิเลสโดยการข่มไว้ด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญา อย่างนี้เรียกว่าเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วให้เสื่อมไป ทำให้กิเลสดับไปในขั้นต่ำและขั้นกลางส่วนในขั้นสูงนั้นได้แก่เพียรละโดยเด็ดขาดไม่กลับเกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยการบำเพ็ญพระกรรมฐานจนได้บรรลุถึงมรรคญาณผลญาณ สามเพียรบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในตนคือเพียรพยายามให้ศีลกุศลสมาธิกุศลปัญญากุศลเกิดขึ้นในตนให้มากๆจนสามารถตัดกิเลสได้โดยเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหาร ได้แก่ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเอง สี่เพียรรักษา กายวาจาใจให้อยู่กับศีลสมาธิปัญญา และเพียรรักษาศีลสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่และให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับลำดับจนได้สิ้นอาสวะกิเลส ผู้ใดประกอบด้วยความเพียรทั้งสี่ประการนี้เรียกว่าผู้มากไปด้วยความเพียรในทางธรรม ถ้าผู้ใดมากไปด้วยความเพียรในทางโลกและมากไปด้วยความเพียรในทางธรรมย่อมจะนำผู้นั้นให้ได้รับประโยชน์ในภพนี้และประโยชน์ในภพหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งกล่าวคือพระนิพพาน ดังเรื่องของนางปุณณา มีเรื่องเล่าไว้ ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏใกล้เมืองราชคฤห์วันหนึ่งนางปุณณาได้ตามประทีปทำงานตลอดคืนเมื่อนางเหน็ดเหนื่อยจึงหยุดพักตากอากาศอยู่ที่ข้างนอกขณะนั้นพระทัพพมัลลบุตรได้จัดแจงเสนาสนะถวายแก่พระภิกษุทั้งหลายที่พากันมาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อภิกษุเหล่านั้นฟังธรรมแล้วต่างก็เข้าไปสู่ที่อยู่ของตนเพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อไป นางปุณณาได้แลเห็นพวกภิกษุเที่ยวไปอยู่บนภูเขาด้วยแสงสว่างคิดว่าท่านคงจะไม่สบายหรือคงจะถูกงูกัดเป็นแน่ ครั้นใกล้รุ่งนางจึงเอารำผสมกับน้ำทำเป็นก้อนปิ้งไฟสุกแล้วใส่ทรายพกผ้าเดินออกไปตักน้ำขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเสด็จออกบิณฑบาตเสด็จสวนทางมาพอดีนางปุณณาจึงคิดว่าในวันอื่นๆเมื่อเราพบพระพุทธเจ้าก็ไม่มีไทยธรรมถวายถ้าเรามีไทยธรรมก็ไม่พบพระพุทธเจ้า วันนี้เรามีโชคดีมากแล้วหนอไทยธรรมของเราก็มีพระพุทธองค์ก็อยู่ที่เฉพาะหน้าจึงถวายบังคมกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทรงรับขนมอันเศร้าหมองนี้แล้วทรงสงเคราะห์หม่อมฉันเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงน้อมบาตรรับขนมของนางตามความประสงค์นางใส่บาตรแล้วกราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์อย่างเรียบร้อย ตั้งคำปรารถนาไว้ว่าพันเตตุมเหหิทิฏฐธัมโม ยาเมสมิสตุข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระธรรมที่พระองค์ได้พบได้เห็นแล้วจงสำเร็จแก่หม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสอนุโมทนาว่าเอวังโหตุ ขอความปรารถนาที่นางตั้งไว้นั้นจงสำเร็จดังนี้ ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสสั่งให้พระอานนท์เถระปูอาสนะถวายแล้วทรงนั่งเสวยภัตตาหารณที่ใกล้ๆนางนั้น เมื่อเสวยเสร็จแล้วจึงทรงเรียกนางปุณณามาแล้วตรัสว่าปุณณาเธอไม่ได้หลับ เพราะทุกข์ของตนส่วนสาวกของเราไม่ได้หลับเพราะทำความเพียรตลอดคืนยั่งรุ่งแล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่นางต่อไปว่า สัทธา สาคระ มานานังอโหรตา นุสิกขินัง นิพพานังอติมุตตานัง อัตตังคัจฉันติอาสวา อาสวะทั้งหลาย ของบุคคลผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อปฏิบัติธรรมตลอดคืนและวันมีใจน้อมไปสู่พระนิพพานย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้คือย่อมหมดไปสิ้นไปโดยไม่เหลือเมื่อนางปุณณาได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาแล้ว เจริญพระวิปัสสนากรรมฐานต่อไม่ช้าไม่นานนางก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ชาดกเรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าผู้มีความเพียรในทางโลกย่อมเป็นผลดลบันดาลให้ได้รับความสุขในทางโลกผู้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรมย่อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริงดังนี้ 3. เมธพหุโล มากด้วยปีติหมายความว่ามีความอิ่มอกอิ่มใจต่อผลงานต่อความดีต่างๆที่ตนได้ทำมาได้ปฏิบัติมาทั้งทางโลกและทางธรรมความอิ่มใจในทางโลกคืออิ่มใจเมื่องานหรือสิ่งที่ตนประกอบทุกอย่างสำเร็จสมประสงค์ส่วนความอิ่มใจในทางธรรมนั้นแบ่งออกเป็น3ขั้นคือ 1. ความอิ่มใจในขั้นต่ำเกิดขึ้นเพราะการเรียนรู้พระปริยัติธรรมตามภูมิตามชั้นของตนแล้วสอบได้ ย่อมภาคภูมิใจดีใจอิ่มใจสุขใจไม่ใช่น้อย 2. ความอิ่มใจขั้นกลางเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติธรรมเช่นเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานพอถึงญาณที่3คือสัมมสนญาณอย่างแก่เข้าเขตอุทยพยญาณอย่างอ่อนเกิดความอิ่มใจซึ่งเรียกว่าปีติห้า มีขุทกาปีติความอิ่มใจชั่วขณะทำให้ขนลุกน้ำตาไหล ใจเอิบอิ่มเยือกเย็นเป็นต้น 3. ความอิ่มใจขั้นสูงเกิดขึ้นเพราะปฏิบัติธรรม จนได้บรรลุผลดีเต็มที่แล้วเกิดความอิ่มใจเป็นพิเศษเช่นพระเจ้ามหากบิน เป็นตัวอย่างท่านได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน สละราชสมบัติออกบวชเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันต์ท่านมีความอิ่มใจแล้วสุขใจในพระธรรมมากย่อมเปล่งอุทานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าอโหสุขขังอโหสุขขังสุขจริงหนอสุขจริงหนอดังนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์จึงได้ตรัสพระคาถาไว้ว่าธรรมปีติสุขังเสติวิปัสสันเนนะเจตสาอริยปเวทิเตธัมเมสทารมติปัณฑิโต บุคคลผู้มีใจผ่องใสมีความอิ่มใจในธรรมย่อมอยู่เป็นสุขบัณฑิตย่อมยินดีในธรรมอันพระอริยเจ้าประกาศแล้วคือโพธิปักขิยธรรม37ประการดังนี้ สี่อสันตุติพหุโล มากด้วยความไม่พอไม่หยุดอธิบายว่าไม่พอใจเพียงเท่านั้นไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น ต้องพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกคือพยายามทำทานกุศลศีลกุศล ภาวนากุศลไม่ลดละในอรรถกถาท่านได้แก้ไว้ว่า กุศเลสุธัมเมสุอสันตุโถไม่พอใจ ในกุศลธรรมเพียงเท่านั้นเช่นเราเคยทำทานการกุศลอยู่แล้วก็อย่าพึงพอใจในกุศลธรรมเพียงแค่นั้น บุญกุศลอื่นๆที่ประเสริฐเลิศกว่านั้นดีกว่านั้นสูงกว่านั้นยังมีอยู่อีกมาก เช่นศีลกุศลเป็นต้น เรื่องเช่นนี้ในอดีตกาลก็เคยมีมาแล้วตัวอย่างมีชายคนหนึ่งไม่อิ่มไม่พอใจ ไม่หยุดอยู่เพียงกุศลธรรมชั้นต่ำๆพยายามทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันคือครั้งที่หนึ่งเห็นชายจีวรพระสงฆ์เปียกชุ่มด้วยน้ำค้างในเวลาที่ท่านยืนห่มจีวรจะเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน จึงพยายามหา จอบมาดายหญ้าทำให้เตียนและสะอาดดีครั้งที่สอง นำทรายมาเกลี่ยลงในที่นั้นทำให้สะอาดเรียบร้อยดีครั้งที่สามสร้างมณฑปกันแดดมุงด้วยใบไม้ครั้งที่สี่สร้างศาลา กันฝนมุงด้วยกระเบื้องอย่างดีครั้งที่ห้าทำการฉลองเป็นการใหญ่โดยอาราธนาพระพุทธเจ้ามาเป็นประธานครั้งที่หกถวายทานฟังธรรมปฏิบัติธรรมเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เรียกว่าผู้มากด้วยความไม่พอไม่หยุดในกุศลธรรม อันธรรมดาบุญกุศลนั้นมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นของดีเพราะฉะนั้นควรสร้างแต่ความดีไว้มากๆจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคือพระอมตะมหานฤพาน สอง อนิกขิตาทุโร ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมกุศลธรรมนั้นแบ่งเป็นสี่ขั้น คือหนึ่งกามาวจรกุศล ได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการถวายทาน สองรูปาวจรกุศลได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมถกรรมฐานในส่วนที่เป็นรูปกรรมฐาน สามอรูปาวจรกุศล ได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญอรูปกรรมฐานจนได้สำเร็จอรูปฌาน สี่โลกุตระกุศลได้แก่บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุอริยมรรคผล 6 อุตรินจะปตาเรติ พยายามก้าวหน้าต่อไปทั้งภาคปริยัติทั้งภาคปฏิบัติทั้งภาคปฏิเวทจนสามารถหลุดพ้นจากกิเลสาสวะทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่พยายามก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างนี้ ย่อมจะได้รับประโยชน์โสติผลทั้งแก่ตนและบุคคลอื่นทั้งภพนี้และภพหน้าตั้งแต่ต่ำจนถึงสูงสุดดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแสดงบุคคลไว้7จำพวก เพื่อให้นักปฏิบัติธรรมเปรียบเทียบดูว่าขณะนี้ตัวของเราท่านอยู่ในประเภทไหนเมื่อไรจะพยายามก้าวหน้าต่อไป หรือได้พยายามเต็มที่แล้วจนถึงจุดหมายปลายทางอันแท้จริงของชาวพุทธไม่ยอมหยุดอยู่เพียงแค่นี้บุคคล7จำพวกนั้นคือ บุคคลจำพวกที่หนึ่งดำน้ำดิ่งลงไปฝ่ายเดียวไม่ยอมโผล่ขึ้นมาอีกเลยได้แก่บุคคลเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ยอมละทิฏฐิผิดนั้น บุคคลจำพวกที่สอง ดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วกลับดำดิ่งลงไปอีกได้แก่บุคคลผู้มีศรัทธาดีมีความเพียรดีแต่กลับไม่มีศรัทธากลับไม่มีความเพียรต่อไป เช่นอย่างบางท่านครั้งแรกมีศรัทธาในการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานแต่ภายหลังมากลับไม่มีศรัทธาหมดศรัทธาหมดความอุตสาหะที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อไป บุคคลจำพวกที่สาม ดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วยืนอยู่เฉยๆได้แก่บุคคลที่เคยทำทานมาก็ทำทานตลอดไป เคยรักษาศีลห้ามาก็รักษาศีลห้าตลอดไป เคยฟังเทศมาก็ฟังเทศตลอดไป ที่จะคิดปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ไม่มีพอใจเพียงเท่านั้นหยุดอยู่เพียงแค่นั้น บุคคลจำพวกที่สี่ดำน้ำขึ้นมาแล้วเหลียวดูข้างโน้นมองดูข้างนี้ได้แก่บุคคลผู้มีศีลมีศรัทธาดีอยู่แล้วแต่ไม่พอใจอยู่เพียงเท่านั้นได้พยายามก้าวหน้าต่อไปอีกคือได้ลงมือเจริญสมถะและวิปัสสนาจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน บุคคลจำพวกที่ห้าดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วข้ามน้ำต่อไปอีกได้แก่ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วไม่พอใจเพียงเท่านั้นตั้งใจปฏิบัติให้ก้าวหน้าต่อไปอีกจนได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคามี บุคคลจำพวกที่เจ็ดดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกจนจวนจะถึงฝั่งได้ที่พึ่งที่อาศัย อันสมควรแล้วได้แก่บุคคลผู้ไม่ละความเพียรพยายามในการปฏิบัติวิปัสสนาผ่านญาณ16ครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามปฏิบัติก้าวหน้าต่อไปอีกจนผ่านญาณ16ครั้งที่สองถึงกระนั้นก็ยังไม่พอใจเพียงแค่นั้นยังพยายามปฏิบัติก้าวหน้าต่อไปอีกจนผ่านญาณ16ครั้งที่สามคือได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีไม่ต้องกลับมาเกิดเมืองมนุษย์หรือกามภูมิอีกต่อไปแล้ว บุคคลจำพวกที่เจ็ดนำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกจนถึงฝั่งได้แก่บุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนเป็นพระอนาคามีแล้วแต่ไม่พอใจอยู่เพียงแค่นั้น ตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานต่อไปจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ชื่อว่าเป็นผู้ถึงฝั่งคือพระนิพพานเท่าที่ได้บรรยายมาพอจะสรุปใจความได้ดังนี้คือผู้จะถึงความไพบูลย์อันยิ่งใหญ่ในธรรมนำตนให้พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดาร และมรณะกันดารต่อการไม่นานเลยต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมทั้ง6ประการดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นขอท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจงได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมบำเพ็ญตนอยู่ในองค์คุณธรรม6ประการดังกล่าวมาแล้วนี้ให้บริบูรณ์เพิ่มพูนขึ้นไป โดยลำดับลำดับเถิดจะได้เกิดประโยชน์โสติผลอันยิ่งใหญ่ไพศาลตลอดจนถึงพระนิพพาน อันเป็นเอกันตบรมสุขพ้นจากทุกข์ทั้งหลายไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในหมอนนภพสงสารอีกต่อไป เอาละท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่ หลวงพ่อได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องผู้เข้าถึงความไพบูลย์ในธรรมมาบรรยายโดยสังเขปกถาก็เห็นว่าพอสมควรเจเวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพคุณพระพุทธเจ้าขออานุภาพคุณพระธรรมเจ้า ขออานุภาพคุณพระสงฆ์เจ้าขออานุภาพบารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาพร้อมทั้งอำนาจบารมีธรรมที่หลวงพ่อได้สั่งสมอบรมมาแล้วตั้งแต่ปุเรกชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้ประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานเต็มที่ได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาปัญญาอริยมรรคผล อันหนึ่งขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียร มีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์อย่าเสียจริตอย่าเป็นจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส สัญญาวิปลาสสุภวิปลาสขอให้ท่านทั้งหลายได้ดำเนินตามอริยมรรคเป็นองค์แปดประการ ได้บรรลุอมตะมหานิพพานดังมโนรเจตนาความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกประการเทอญ สังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุขรักษาตนอยู่เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลาน ทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ทั้งทหารตำรวจตรวจแดนไทย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระเพิงพระพาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้ในส่วนกุศลผลของฉัน สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่หมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบประสบสี ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีผลทุกคนเทอญ